ถ้าจะขึ้นโต๊ะประเคนนะครับ ก็ด้านล่างเหลือแต่ข้าวสุก เหลือแต่ข้าวสุกไว้นะครับ ไว้ใส่บาตรกับอาหารแห้ง
บางครั้งนักศึกษาจากวิทยาลัยเทคนิค มาทีก็700-800 คน นะ
ครับขอบคุณท่านนะครับเรากำลังติดห้าม
ขอนอบน้อม
ขอนอบน้อม
แด่พระผู้มีพระภาคเจ้า
แด่พระผู้มีพระภาคเจ้า
เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจ ตังเว ทิตา สังโฆสา มีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ โอ ลัมปนา ลวะกะ ธรรมทัตตยังขันขันติสุ ขันตวิธินา จิตวามุนินโท
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นิ มาตกะคตานิ สะปริวาพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยแล้ว
ขอ ประทานอภัยด้วยนะ เพราะว่า นานๆจะมี คณะธุดงค์แล้วก็อุบาสกอุบาสิกา ที่มา ทำบุญใส่บาตรวันนี้นะก็ เขาเรียกว่าบุญใครทำใครได้นะโยมนะ เมื่อคืนนี้อาตมาขอโทษด้วยที่ไม่ได้ขึ้นมาทักทาย เพราะว่าก็เห็น ก็มาเหนื่อย
ปฏิ ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วในวันนี้ ทิปะเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรตุสังก มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายามีแก่ท่าน
ไปตั้งแถว
พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านจะได้ลงไปรับบิณฑบาต
ของศีลนานหนาวหาใครที่ไหนกันเล่า เกินพระคุณเจ้าเท่าเทียมชนาย อุสาฟ้าชื่นตื่นมาทำบุญ ใส่บาตรตอนรุ่งอรุณเป็นเนื้อนาบุญหนุนโน้มนำให้ รับโชคอุดม รื่นรมได้บุญสมใจ แสงสูญหมุนมาวันใหม่ตื่นขึ้นเร็วไวตั้งใจทำบุญ
โยมผู้ชายธุดงค์มาเลยครับ
บนถนนหนทางซุปเปอร์ไฮเวย์ หนุ่มพเนจรท่องไปกลางฟ้า ฝันของเจ้าดูเลิศล้ำลาวัน ฝันจะฝันว่าโลกพิสุทธิ์มาเลืองมาลาง โอยามนี้เราวีแดงแสงโรยรา สักกุณาเจ้าบินตัดฟ้าสู่รังบินไปเถิดเจ้านกน้อยดูน่าชัง ตราบชีพยังชีวิตเจ้าก็ต้องบิน บิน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 ไป บินไปบินไปเหมือนใจมี เสียงดนตรีบรรเลงเหมือนใจดิน แม้จะเจ็บปวดช้ำน้ำตาริน ปีกยังบินตายังจ้องมองทาง บนถนนหนทางซุปเปอร์ไฮเวย์ หนุ่มพเนจรกระเป๋าเดินทางมุ่งไปเถิดสุดขอบฟ้าลางลาง โลกไม่ร้างก็ชีวิตเจ้าอย่างเดิม
Dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu jayamaṅgalāni. Duggatapaṇṇāntabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena
วันนี้ก็ GPS ไม่ตรงกันนะ GPS อาจารย์ใหม่พาไปไหนไม่รู้ <laughs> เข้าป่าเข้าดงไปทางลูกรังทุ่งไร่ทุ่งนาเขา
โลกไม่ร้างเพราะชีวิตเจ้ายังเดิน บิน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 ไป บินไปบินไปเหมือนใจนี้ เสียงดนตรีบรรเลงเหมือนใจดิน แม้จะเจ็บปวดช้ำน้ำตาริน ปีกยังบินตายังจ้องมองทาง บนถนนหนทางซุปเปอร์ไฮเวย์หนุ่มพเนจรกระเป๋าเดินทาง มุ่งไปเถิดสุดขอบฟ้าลางลาง โลกไม่ร้างเพราะชีวิตเจ้ายังเดิน โลกไม่ร้างเพราะชีวิตเจ้ายังเดิน
Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī ānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.
ท่านจึงให้เราถ่ายขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้าย ตั้งกายตรงท่านี้เป็นท่าที่นั่งได้นานที่สุด และ เข้าสู่สมาธิอันดับแรกเรียกว่าคณิกะสมาธิ การเข้าสู่คณิกะสมาธิได้ยินเสียงแต่ไม่รำคาญ สบาย รู้สึกสบาย เนี่ยเราก็จะเกิดปีติเหมือนได้ยาทิพย์มาชโลมกาย
โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ
ใครที่สอนให้เรายิ้มสู้ ได้เรียนได้รู้ความพอดี ได้ภาคภูมิใจ ในสิ่งที่เรามี อยู่ดีกินดีเรื่อยมา ใครที่เป็นร่มโพร่มใส เข้าใจและเข้าถึงพัฒนา ปิดทองข้างหลัง องค์พระปฏิมา จะเหนื่อยจะล้าไม่เคยท้อใจ นี่คือปณิธานที่หานมุ่ง ไม้ผดุงยุติธรรมอันสดใส เราต่างก็รู้ กันอยู่แก่ใจ จะมีใครรักเราได้เท่านี้ นี่คือในหลวง ในดวงใจ ที่ทำให้เราคนไทยยิ้มได้อย่างวันนี้ เย็นศิราพระบริบาลใต้ร่มพระบารมี ไม่มีคำใดจะตรงกับใจยิ่งกว่านี้ เรารักในหลวง พ่อคือแก้วตาขวัญใจ จะเธอจะทูลไว้เหนือชีวัน พ่อเป็นหนึ่งแสงเทียนในดวงใจนิรันดร์และยังคงเป็นมิ่งขวัญตลอดไป นี่คือปณิธานที่หานมุ่ง ไม้พดุงยุติธรรมอันสดใส เราต่างก็รู้ กันอยู่แก่ใจ จะมีใครรักเราได้เท่านี้ นี่คือในหลวงในดวงใจ ที่ทำให้เราคนไทยยิ้มได้วันนี้ เย็นศิราพระบริบาลใต้ร่มพระบารมี ไม่มีคำใดจะตรงกับใจยิ่งกว่านี้ เรารักในหลวง นี่คือในหลวง ในดวงใจ ที่ทำให้เราคนไทยยิ้มได้วันนี้ เย็นศิราพระบริบาลใต้ร่มพระบารมี ไม่มีคำใดจะตรงกับใจยิ่งกว่านี้ นี่คือในหลวง ในดวงใจ ที่ทำให้เราคนไทยยิ้มได้วันนี้ เย็นศิราพระบริบาลใต้ร่มพระบารมี ไม่มีคำใดจะตรงกับใจยิ่งกว่านี้ เรารักในหลวง นี่คือในหลวง ในดวงใจ ที่ทำให้เราคนไทยยิ้มได้วันนี้ เย็นศิราพระบริบาลใต้ร่มพระบารมี ไม่มีคำใดจะตรงกับใจยิ่งกว่านี้ เรารักในหลวง